ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดนะคะของแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักเขียวอ่อนนะคะ อันนี้คือเป็นฟักนะคะ เขียวอ่อนด้วยนะคะ อ่อนจนนี่ค่ะ เราไม่ต้องเอาข้างในเขาออกเลยนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนมากนะคะ คือเม็ดข้างในเขายังไม่เหลืองเลยนะคะ คืออ่อนจริงๆนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อไก่หั่นชิ้นนะคะ ฟักเขียวอ่อนหั่นชิ้น พริกชี้ฟ้าแดงหรือว่าพริกหวานสีแดงแบบนี้ก็ได้นะคะของป้านี่จะใช้เป็นพริกหวานสีแดงหรือว่า bell pepper นะคะเพราะลุงคริสเขาชอบกินนะคะ ก็คือเป็นสีแดงนะคะ เพื่อแกงของเราก็จะได้สีสวยนั่นเองนะคะ กะทินะคะ กะทิใครจะมีหางกะทิไว้ผัดเครื่องแกงก็ได้นะคะ ส่วนป้าเพรชชี่ก็จะใช้น้ำมันแทนนะคะ ในวันนี้ ใบโหระพา น้ำพริกแกงเขียวหวาน มะเขือพวงนะคะ แกงเขียวหวานนี่ขาดไม่ได้คือมะเขือพวงนะคะ น้ำมันพืช ใบมะกรูด น้ำปลา น้ำตาลตามชอบนะคะ ใครจะใส่ผงนัวผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ส่วนใครนะคะชอบใส่เลือดหรือว่าตับอย่างเงี้ยก็ลวกให้เรียบร้อยนะคะ ลวกเอาความคาวเขาออกนั่นเองนะคะ ไม่ได้เอามาตั้งโชว์เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กินนะคะ ก็อันนี้คือเสริมไปนะคะ ใครจะเอามาใช้ต้องลวกก่อนนะคะ ก็จะได้ไม่คาวทำให้แกงเราหอมนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะทำไม่ยากด้วยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เพื่อเราจะเอาเนี่ยค่ะ พริกแกงเขียวหวานของเรามาผัดให้หอมนะคะ ผัดเลยค่ะให้หอมนะคะ ด้วยไฟกลางนะคะ พอผัดมาก็หอมแล้วนะคะ ก็ ให้ตามด้วยเนื้อไก่ของเราเลยนะคะ เอามาผัดให้ไก่เขาเซ็ตตัว แล้วก็ป้าเพรชชี่นะคะ มีนี่นะคะ กระดูกไก่นะคะ ที่ป้าเลาะเนื้อออกไป ป้าก็เอามาลวกก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาผัดลงไปด้วยเลย นี่ ดีกว่าทิ้งนะคะ ก็เลยมาใส่ดีกว่า ใส่ในแกงของเราดีกว่า หลังจากนั้นนะคะ ก็นี่ค่ะ ฟักเขียวของเรานะคะ เอามาคลุกกับพริกแกงกับไก่ของเราไปเลยนะคะ คลุกไปเลย ให้เขาเครื่องแกงให้แบบว่า ให้เขาเข้าไปในฟักเขียวของเราเลยนะคะ นี่ มันจะได้หอมๆเครื่องแกงนั่นเองค่ะ โอ้โหทำไปทำมาทำไมแบบจะเต็มกระทะอีกแล้ว ตอนแรกก็คิดว่านิดเดียวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จะล้นกระทะอีกแล้ว <laughs> พอใส่นู่นใส่นี่เข้าไป นี่ค่ะ ช่วงผัดไก่นี่ให้ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงตลอดเลยนะคะ ช่วงที่เราผัดไก่เนี่ย แต่ตอนผัดพริกแกงให้ใช้ไฟกลางนะคะ แต่เอาไก่ลงเนี่ยต้องไฟแรงอย่างเดียวนะคะ เขาจะได้ไม่เหม็นคาวอะค่ะ ไม่ต้องกลัวไหม้นะคะ เพราะว่าในเนื้อไก่เขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวไหม้เลย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ พอเราผัด ฟักให้เข้ากับไก่แล้วก็เครื่องแกงแล้วนะคะ ก็ให้เราตามด้วยนี่นะคะ นี่ค่ะกะทิของเรานะคะ เห็นไหมใส่ลงมาเลยนะคะ ที่เราผัดน้ำมันนี่นะคะ นี่ค่ะ เครื่องแกงนะคะเขาก็จะเป็นลอยๆแบบนี้ก็จะดูน่ากินนะคะ คือเห็นไหมเวลาเราไปซื้อแกงตามตลาดนะคะเขาจะมีมันลอยๆอย่างเงี้ยแกงเขียวหวานมันจะทำให้ดูน่ากินนั่นเองค่ะ ไม่ใช่อะไรนะคะ ที่เราทำนี้นะคะ แบบนี้เราไปทำขายได้นะคะ มันจะทำให้ เนี่ยมันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เชิญชวนให้ซื้อนั่นเองค่ะ นี่ทีนี้เราก็รอฟักกับเนื้อไก่ของเราสุกนะคะ เกือบสุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราแกงมาสักพักแล้วนะคะ คิดว่าฟักของเรานะคะ น่าจะเกือบได้ที่แล้วแหละ เพราะว่าฟักในเวลาเขาได้ที่ก็จะใสๆนะคะ นี่ก็เริ่มได้แล้วค่ะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ เราก็ เอานี่ค่ะ เลือดกับตับไก่ของเราที่ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาคลุกเลยนะคะ ลงมาคลุกเลย ก็คนทนุถนอมนิดนึงนะคะ อย่าไปคนเบิบเบิบเบิบนะคะ เลือดกับตับไก่เขาจะแตกนะคะ ดูไม่น่ากินนั่นเองนี่ค่ะ เคี่ยวมาน้ำแกงก็เริ่มงวดแล้วนะคะนี่เขาเรียกน้ำแกงเริ่มงวด คือไม่เยอะเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะทิ้งไว้นะคะ สัก 4-5 นาทีก่อนนะคะ ทิ้งไว้สัก 4-5 นาทีแป๊บนึง พอหลังจากใส่ เลือดไก่กับตับไก่แล้วนะคะ นี่ก็ให้ตามด้วยนี่นะคะพริกหวาน มะเขือพวง แล้วก็ น้ำตาลนะคะน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายที่แฟนทางบ้านมีที่บ้านเลยนะคะคือตอนนี้ก็ปรุงรสเลยนะคะตามชอบเลย ชอบหวานก็จัดหวานๆไปเลยนะคะ ป้าเพชรซี่จะให้แค่หวานปลาแรมนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแกงเขียวหวานแล้วหวานนะคะ แล้วก็ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพราะรู้สึกว่าพริกแกงเขาจะเค็มนะคะ นี่ค่ะนี่ก็เกลี่ยๆ เพราะว่ามะเขือพวงเนี่ยไปต้มนานมันก็จะแบบว่า เหลืองๆนะคะเราอยากให้มันออกเขียวๆนิดๆนะคะ พอให้น้ำตาลละลายนิดนึงเลยแล้วก็ชิมรสค่ะปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะช่วงนี้ใช้ไฟกลาง ส่วนแฟนทางบ้านคนไหนนะคะอยากให้พริกแกงเขียวหวานเขียวกว่านี้นะคะ ก็ให้ใช้ใบพริกหรือว่าใบโหระพานะคะปั่นนะคะแล้วก็กรองเอาแต่น้ำแล้วก็มาใส่ในแกงนะคะก็จะเขียวตามที่ต้องการเลยนะคะป้าเพชรซี่ไม่ค่อย คือเขียวเกินมันก็ดูไม่น่ากินนะคะมันไม่ดูไม่เป็นธรรมชาตินะเนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม แค่นี้ก็สวยงามน่ากินแล้วนะคะไม่ ป้าก็เลยไม่ใส่นะคะ ส่วนแฟนตรงบ้านต้องการให้เขียวกว่านี้ก็ จัดไปเลยนะคะ โดยการปั่นไอ้ ผักที่ป้าบอกมาแล้วก็กรองเอาแต่น้ำเขาแล้วก็เอามาผสมกับแกงของเรานี่แหละ รับรองเขียวแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็โรยด้วย ใบมะกรูดเลย นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ใบโหระพาเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่ ฟัก เขียวอ่อนของเรานะคะนี่ นะ ใบโหระพานี่ตามชอบเลยนะคะโอ้ยยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักเขียวอ่อนของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะกินกับไข่เจียวของเรานะคะเจียวไข่ให้ลุงคิดแล้วก็ยอด
Lick.
ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะริกนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้นะให้ลุงคิดกินนะคะ
Lick.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะกำลังร้อนๆเลยลุงคริสลุยเลยจ้ะ มีพริกน้ำปลาด้วยนะคะ อันนี้พริกน้ำปลาด้วยลุง ยิบยูวอนอ่ะลุยเลย แล้วก็ป้าเพรชชี่กินกับขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน ลุงคริสกินกับข้าวสวย แล้วผักก็มีสตอนะคะ แล้วก็มีต้นหอม มีผักนี่จะพูดให้ฟังนะคะ ผักอันเนี้ย ผักกาดอันเนี้ยนะคะ ตอนซื้อมา กำละ15 บาทกำขนาดเนี้ย ซื้อมาตอนมันสวยๆเราก็ไม่กินนะคะ เราเอามาใส่ในตู้เย็นไว้ พอมันเน่าปุ๊บนะคะ เราก็ถึงจะได้เลิกเอามากินนะคะเห็นไหม ทิ้งขยะไปแบบว่า 70% นะคะ 80% เหลือแค่ 20% ค่ะ ได้แต่ใบอะไรมาเพราะส่วนใหญ่จะเน่านะคะ คือถ้าไม่เน่าเราจะไม่กินนะคะ คือยังไม่ได้เลิกได้ยามนั่นเองนะคะ พอเน่าปุ๊บก็จะเริ่มได้กินนั่นเอง ก็มีพริกป่นด้วย คั่วใหม่ๆด้วย นี่ โอเคโรย นี่สตอ
This is nice.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
น้ำซุปมีเยอะนะ แกงเยอะค่ะ เดี๋ยวไปฝากยานเพื่อนลุงคริสด้วย
อร่อยมาก Good.
เขาเอาอันนั้นมาให้
Wow.
แพนเค้ก กับของหวานค่ะ
Really perfect. Not too spicy. Mm.
คิดบอกไม่เผ็ดมาก
Mm. Mm.
ที่ยานเอามา โอเค
Perfect.
ที่ยานเอาของหวานมาให้ค่ะลุงคริสกินไปอยู่เมื่อวานนะคะ
Not sure, maybe I want to keep for me.
อร่อยมาก
It's really good.
ลุงคริสบอกอร่อยมากไม่อยากจะให้เพื่อนเลย
Mm. Mm.
อร่อย
I you eat with ขนมจีน
อือฮึ
Mm-hmm. Mm. Sauce is really nice.
เนื้อไก่
I have bone inside. Good.
ไม่ใช่ไอ้ที่ไม่มีโบนก็มี
Yeah, but I want to eat the bone too.
บอกก็อยากกินกระดูกไก่
Mm-hmm.
ฟักนี่อร่อย เอามาแกงแบบนี้อร่อยดี ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ฟักน่าจะงามนะคะ
Pumpkin mash, really good.
ไม่ใช่ปั๊มคิงฟัก
Yeah, pumpkin.
ฟัก
Mm.
ไม่ใช่ปั๊มคิง ปั๊มคิงคือฟักทอง
Oh.
อันนี้ฟักเลย
Mm. Okay.
ตอนแกงอ่ะแก๊สหมด แก๊ส finish
Ah, really?
ให้คุณป้ามาส่ง ไม่ได้สั่งตั้งแต่มาจากอุบลค่ะ แก๊สเราก็ใช้มาได้นานนะเพราะเราสั่งเสร็จแล้วเราก็ไปอุบลเลย คุณป้าก็บอกโอ้โหไม่เห็นสั่งตั้งหลายเดือนบอกโอ้ไปอุบลมา
Mm.
บอกมิน่าล่ะ
So Lung come quick.
No why him
Why? But quickly, or have you have to wait?
Wait about 30 minutes.
Oh, good. That VIP service. Nice.
รอประมาณ 30 นาที
Mm.
ป้าก็แบ่งขนุนให้แกไปด้วย ปรุงตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปเยอะๆเลย ที่ตักฟัก อุ้ย ไม่เอาลงไปเลยก็ได้
Mm. You not one?
ไม่
Mm. Oh.
มันไม่เข้ากันกับขนมจีน
Mm.
พริกน้ำปลา
Mm. Probably enough. Good.
ตอนนี้มีอะไรนะ เขาประกาศว่าห้ามจัดเลี้ยงอะไรกันใช่ไหม No party อ่ะ
Oh yeah. Official statement. No more parties.
เนาะ
Oh.
ไม่รู้ว่าเฉพาะเขตสีแดงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
Mm.
น่าจะเป็นแถวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าที่ต่างจังหวัดนี่จะควบคุมไปด้วยไหม
Yeah. You have a wish?
ใช่เห็นในไทยรัฐอยู่ ก็เลยไม่แน่ใจว่า ไม่น่าจะจัดงานวันเกิดได้เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเฉพาะในกรุงเทพหรือเปล่าที่เขาออกกฎมา หรือว่าทั่วประเทศนะคะ ก็เห็นเขาบอกมีสีเขตสีแดงเข้ม
So all the tourists that come, they have a really quiet time, I think.
หืม
The tourists that come to Phuket and Koh Samui, they have a quiet time.
อืม
Very quiet. Lonely beach.
But good ไง
Yeah.
make you see night beach
Mm-hmm.
เมื่อกี้บอกว่าเห็นข่าวว่าภูเก็ตเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวไปแล้วอะใครที่มาเที่ยวช่วงนี้นะ มันคงจะแบบเงียบอะมันไม่มีคนพลุกพล่าน ก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณจะมาเอาธรรมชาติจริงๆอะ
They say,
ขอโท ษ นะคะ
if you want to see Thailand like it is 30 years ago, you have to come now. Yeah. Yeah, maybe it's true. It's so quiet.
ลุงคริสเข้าไปอ่านในข่าวของพวกฝรั่งเขาอะค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากเห็นเมืองไทยสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะให้มาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้เลย เงียบไม่คนไม่เยอะ มันเหมือนย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว คนไม่พลุกพล่านไง ก็จะเห็นทะเลที่สวยเห็นทะเลเต็มๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ If you want natural really, you have to come now.
That's true. But for the party people, stay home.
อือฮึแต่คนที่ชอบแบบว่าเที่ยวดื่ม
Mm.
ก็คงจะไม่ค่อยชอบ แต่ช่วงนี้จะเหมาะกับคู่รัก ครอบครัว มาเที่ยวเพราะเห็นธรรมชาติเต็มๆเลยนะคะ
Mm-hmm.
คุณจะเห็นวิวทะเลแบบจริงๆอ่ะ โดยไม่มีมองไปไหนเห็นแต่หัวคนนะคะ ตอนไป snorkeling only see head people ไม่ค่อย see fish เลยอ่ะ ตอนเราไปนะคะ ตอน tourist boom boom อ่ะ จะเห็นแต่หัวคนนะคะ ไม่ค่อยเห็นปลาแล้วพอคนมันเยอะปลามันตื่นมันหนีหมด
Sure. Yeah, you remember the Maya Beach where we go.
เมยาบีชที่ไหน
Maya Beach in near Koh Phi Phi.
อืมเมยาบี ชอืมใช่
Okay, where they make the movie.
อือฮึ
You remember? And I remember you and me, we go on a private boat.
อือฮึ
We rent small boat and we go really early. I think 5 o'clock in the morning we go,
อืม
and it was really nice. But 8 o'clock, I think the boat start to come,
อือฮึ
and then 30 minutes later, full of people.
ลุงคริสบอกจำได้ไหมตอนที่เราไปเที่ยวที่เกาะพีพีอ่ะที่เราก็ไปเที่ยวที่เกาะเมยาที่ อะไรนะ
Leonardo DiCaprio.
เลโอนาร์โดอ่ะที่คนที่เล่นไททานิกอ่ะ เขาไปทำหนังที่นั่นเรื่อง The Beach ชายหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อหนังนะ The Beach เราออกไปแต่เช้าเลยค่ะแต่ตี 5:30ก็ ไปนะคะ นั่งเรือไป พอไปถึงนะคะ มีเขาคนที่เราไปด้วยเนี่ยเขาเป็น คือเราได้เรือดีมากเลยนะคะ คือบางทีเรามีแต่ความโชคดีเลยนะคะ เราไปไหนก็ช่างเราจะมีแต่ความโชคดีจริงๆ เราก็ไปได้คนที่เขานำเที่ยวได้เรือที่ดีมากเขาบอกว่าให้เราไปตี 5:30เพราะว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นก็เกือบ7 โมง หรือ6 โมงกว่าเกือบ7 โมงคุณจะได้ภาพสวยๆคุณจะไม่ค่อยเห็นคน เราก็เชื่อเขาเราก็ไปเขาก็ให้เรานั่งเรือจะเข้ามารับที่พักแล้วก็นั่งเรือเข้าไปนะคะ จนไปถึงเมยา มีแต่เรือเราลำแรกเลยค่ะ เราก็ขึ้นไปโอ้โหแบบสูดอากาศค่ะไม่ถึง10 นาที ก็สตาร์ทเริ่มมีเรือคนอื่นเริ่มมา เริ่มมาเริ่มมา ไม่ถึงเราไปถึงไม่ถึง20 นาทีค่ะ ทุกพื้นที่
Full.
เรือทั้งนั้นเลยค่ะ เกือบ50ลำ โหนักท่องเที่ยวบอกมาเยอะมาก ทีนี้เราไม่เห็นอะไรเลย มีแต่เรือวิวเวิลแบบก็จะแทบจะไม่เห็นวิวเลย เรือทั้งนั้น ทั้งสปีดโบ๊ททั้งเรือชาวบ้านทั้งเรือแบบหางยาว คนที่เขาพาเราไปเนี่ย เราก็เลยได้ภาพแบบไม่มีคนน่ะมา สวยมาก
It is beautiful. The Maya Beach is really beautiful.
But later people a lot
But yeah.
ทีนี้พอคนเริ่มอยู่แล้วเราก็อยู่ <coughs> จนถึงเกือบ3 โมง แล้วก็เขาก็พาเราวนนะฮะ เหมือนวนรอบเกาะพีพี เราก็ซื้อทัวร์เขานั่นแหละรอบเกาะ แล้วแต่เราจะจอดนานแค่ไหนก็ช่างแล้วก็ไปดูค้างคาวอะไรอย่างเงี้ย
And the Pakalang, they don't like people.
ใช่ปะการังแต่ปะการังตรงนั้นไม่สวย
Mm,
not beautiful
not anymore.
เพราะว่า think boat อะ make kaput
Yes, yes.
เหมือนมันหักอีตรงเมยาบีชนะคะเรือมันเยอะอะทั้งสปีดโบ๊ททั้งอะไรหางเสือมันไปฟาดปะการังปะการังตรงนั้นไม่สวยเลยนะคะแต่ถ้าไปดูชายหาดอะโอเคมันสวย ชายหาดโอเค แต่ถ้าไปดูปะการังไม่แนะนำตรงนั้นไม่สวย ตรงนั้นที่คนอยากไปเพราะว่า
Mm.
อุ๊ย พี่แจ็คดอสันมาถ่ายหนังตรงนี้ ไปตามรอยอย่างเงี้ยค่ะ ตามรอยพี่แจ็ค follow แจ็คดอสัน
Mm-hmm.
You want more soup?
Mm-hmm.
เอา more soup ไหม
Yeah.
พี่ชอบซุปค่ะ นี่ค่ะเยอะมากเลยนะคะ ให้แบ่งไปให้เพื่อนลุงคริส
Mm. Thank you.
เลยชอบกินน้ำ ลุงคริสไม่ค่อยชอบกินขนมจีนนะคะ กินได้แต่ว่า
It's okay.
ไม่ค่อยเท่าไหร่
You know, I like Senyai.
แกจะชอบเส้นใหญ่มากกว่า
Or the small Senyai. I like the small one.
โซดาก็มันหงุดหงิดนะลูก
Really?
FC บอกว่าให้บอกโซดา
Happens or
จะย้ายไปอุบลแล้วนะโซดา
Hmm?
อะไรนะแม่อย่างเงี้ยนี่ค่ะมาตรงนี้ เราจะย้ายไปอยู่อุบลเลยนะตุย
Hmm.
เขาบอก
We have to prepare her.
ให้สตาร์ทบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะหน้ายาวตรงนี้ เราจะคืนบ้านเขาแล้วนะลูก น่าสงสารนะทำหน้า แบบน่าสงสารมาก นี่นะคะเขาก็มองเมื่อกี้แบบทำหน้าสดา สดา นี่นะคะเขาก็จะทำหน้าตาน่าสงสารนะคะ เนี่ยพอถ่ายหน่อยเขาก็จะหนีแบบนี้นะคะสดา
Go take her friend.
ไปเอาเพื่อน
Why you doing Mrs. On ice, oder? Hmm?
โซดาหน้ายาวตรงนี้โอเค อิ่มก็ปิดคลิปนั้นเลย เห็นโซดาไหมคะ
ก็ วันนี้นะครับ
เห็นทำเสียงหล่อเลย เมคโอ เค
I start again. ก็ วันนี้นะครับสองคนกิน สองคนพาเพชซี่ลุงคริสกินแกงเขียวหวาน ไก่ใส่ฟักกินกับไข่เจียว <laughs> แล้วก็มีสตอรอ You eat straw with that?
ไม่ใช่สตอรอ สตอรอมันคือหลอดดูดนะคะ อันนี้ straw only no รอ
Uh-huh.
Straw only
Anyway, อร่อยมาก really good กลมกล่อม
แกะใส่กล่องไว้
and เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้าครับ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย
See you.